คุณออมแหวนเพชรในร้านเจ้านี่แพงบ่
ทำไมเหรอ จะให้แฟนซื้อให้เหรอ
บอดอก แฟนข่อยบ่เป็นคนโรแมนติกขนาดนั้น
คุณเฟิร์นชอบชุดไหนก็เลือกได้เลยนะครับ
คุณจิรายุจะซื้อให้เฟิร์นเหรอคะ
แค่คุณเฟิร์นชอบ ผมก็ดีใจแล้วครับ คุณเฟิร์นเลือกได้เลยนะครับ
น้องดาววีคิดสมาย
ครับบอส เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ เอ่อ น่าจะไม่เกินเก้าโมงครึ่งครับ
มาและจ้าตำบักหุ่งแสบๆนัวๆอีฝ้าวกินด้วยจ้ะจะได้ฝ้าวไปเฮ็ดงาน
ปลาดุกส้มตำไก่ย่างอีกแล้วเหรอ ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอคุณ พวกสปาเกตตี้สเต็กแบบเนี้ยมีไหม
มี แต่ว่ามีแต่สากกระเบือนี่สิเอาอยู่บ่ฮะได้เมียก็เป็นคนอีสาน แต่ไม่อยากหากินสเต็ก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวว่อนนะ เดี๋ยวนะ
แบบนี้ก็กินได้
ดี จังสิละจังน่ารัก กินกินเฝ้ากินเด้อข่อยสิได้ออกไปขายของ
อืม
ได้แซ่บบ่
อืมสุดยอดครับ
เฮ้ยเอานี่นี่นี่มีตับน้ำ
อืม
ชิมเบิ่ง
อืม
เป็นไง
อร่อย
เฮ้ยข่อยบอกแล้วว่าแซ่บปลาดุกล่ะเจ้าบ่กินบ่
อืม อืม อ๋อ เดี๋ยวก่อนดิ เต็มปากแล้ว
อืม อืม แหมแซ่บหลายเลยอืม
แม่ค้าเอาเปรี้ยวๆนะจ๊ะ
ได้จ้า เออ คุณออมแหวนเพชรในร้านเจ้านี่แพงบ่
ไม่ใช่ร้านฉันหรอก ฉันเป็นพนักงานขายเฉยๆ
นั่นล่ะนั่นล่ะว่าแต่มันแพงบ่
ไม่แพงหรอก ขั้นต่ำก็สองหมื่นกว่าบาทขึ้นไป ทำไมเหรอ จะให้แฟนซื้อให้เหรอ
บอดอก แฟนข่อยบ่เป็นคนโรแมนติกขนาดนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งข่อยบ่อยากใส่แหวนเพชรตำบักหุ่งดอกขยันมันเสีย
อ๋อจ้า
รอสักครู่นะลูก แม่ตามจิรายุขึ้นมาแล้ว
ได้ค่ะคุณแม่
ว่าแต่หนูอ่ะจะขึ้นมาอยู่กับแม่กี่วันล่ะลูก
หนูว่าจะอยู่สักสองสามวันค่ะคุณแม่ เดี๋ยวรอจอนนี่มา หนูก็จะขึ้นไปเชียงใหม่ค่ะ
จ้าลูก เชิญค่ะ
ขออนุญาตครับท่านประธาน
จิรายุ เคลียร์งานเมื่อวานเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับท่านประธาน ผมส่งให้เลขาท่านประธานแล้วครับ
ฉันมีเรื่องจะรบกวนเธอนิดนึง นี่คุณเฟิร์นลูกสาวฉัน
สวัสดีครับคุณเฟิร์น
สวัสดีจ้ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
คุณเฟิร์นเขาจะมาอยู่กับฉันสองสามวัน เธอช่วยเป็นไกด์พาคุณเฟิร์นเที่ยวหน่อยสิ
ได้ครับท่านประธาน คุณเฟิร์นครับ เดินห้างเสร็จแล้วมีที่ไหนที่อยากไปอีกไหมครับ
อืม ฉันอยากไปดูเพชร มีร้านเพชรที่ไว้ใจได้แนะนำไหม
อืม ร้านเพชรเหรอครับ อ๋อ ได้ได้ครับ เดี๋ยวผมพาไป
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวออมจะส่งให้ตามที่อยู่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เที่ยงนี้สิกินหยังจ๊ะ กินลาบปลาดุกบ่มื้อนี้มีลาบปลาดุกได้จ้ะ
อืม ไม่เอาอ่ะ ฉันเอาส้มตำ เอาตำปูปลาร้านะ แล้วก็ลาบหมู เอาไปไว้ในห้องครัวที่เดิมนะ
ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวข่อยจะจัดให้แบบแซ่บๆเลย แก้วปิ้งไก่ ท้ายวันมาวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม เฮ้ย ขออนุญาตค่ะคุณออม
ค่ะ
ว่างไว้ใส่ค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อืม หอมน่ากินจังเลย
ขอดูเพชรหน่อยค่ะ
อุ๊ย ลูกค้ามา เอาไปวางในครัวให้ฉันหน่อยสิ
ได้ค่ะได้ค่ะ หมองเก่าบ่ค่ะ
ใช่ที่เดิมเลยฝากด้วยนะ มาแล้วค่ะ
ร้านนี้สวยจังเลยเนาะ
ครับคุณเฟิร์น
เลือกได้เลยนะคะ ชอบชุดไหนเดี๋ยวออมคิดราคาพิเศษให้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ คุณจิรายุดูเพชรเป็นไหมคะ
เออผมดูไม่ค่อยเป็นนะครับ คุณเฟิร์นชอบชุดไหนก็เลือกได้เลยนะครับ
คุณจิรายุจะซื้อให้เฟิร์นเหรอคะ
ว้าว คู่รักคู่นี้ช่างหวานจังเลยนะคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ แค่คุณเฟิร์นชอบ ผมก็ดีใจแล้วครับ คุณเฟิร์นเลือกได้เลยนะครับ
เฟิร์นอยากได้แหวนนะคะคุณจิรายุ คุณจิรายุคิดว่านิ้วของเฟิร์นเหมาะกับแหวนแบบไหนคะ
อืม ไหนนะครับ เอ๊ะ นิ้วคุณเฟิร์นมีแผลด้วยเหรอครับ
ไม่มีนี่คะคุณจิรายุ คุณจิรายุลองดูดีๆสิคะ
ได้ครับ
อุ๊ย อยากมีโมเมนต์นี้บ้างจัง
คุณจิรายุคะ หลังจากที่เราดูเพชรเสร็จเราไปทานอาหารกันไหมคะ
ได้ครับ
คุณจิรายุจะทานอะไรดีคะ
อืม ผมอยากทานสปาเกตตี้อะครับ
ยังคือเก่าอยู่บ่
แล้วอย่างอื่นล่ะคะ
ยังฮักกันอยู่บ่
พิซซ่าก็ได้ครับ แล้วคุณเฟิร์นล่ะครับ อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหม
ให้ชัดเจนได้บ่
เฟิร์นตามใจคุณจิรายุเลยค่ะ
ครับ
มันยากปานนั้นติ ยังห่วงกันอยู่บ่
คนใจร้าย
ยังแค่กันอยู่บ่
คนใจดำ
บอกแน่ก็ได้ท้อ ใจสิขาดแล้วเด้นี้ มันอักอยู่ในหัวใจ
คุณเฟิร์นสปาเกตตี้ครับ
ขอบคุณค่ะ คุณจิรายุก็ทานเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับคุณเฟิร์นอาหารอร่อยถูกปากไหมครับ
อร่อยมากค่ะ คุณจิรายุจะไม่ตามเฟิร์นไปเชียงใหม่จริงๆเหรอคะ
เอ่อตอนนี้ผมยังไม่ค่อยสะดวกเดินทางอะครับแต่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วที่เชียงใหม่อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
อากาศดีเลยค่ะคุณจิรายุ อยากให้คุณจิรายุไปสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับไว้ถ้าผมมีโอกาสได้ไปคุณเฟิร์นช่วยมาเป็นไกด์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะคุณจิรายุ
ก็มันไม่อยากเป็นเพื่อนอีกแล้วไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนกันได้โปรดเธอบอกกับฉันว่าเธอก็คิดเหมือนกันหรือเปล่าไม่อยากเป็นเพื่อนอีกแล้วไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนเธอยิ่งคุยมันก็ยิ่งเพ้อคิดถึงเธอมากมาย
เป็นอะไรร้องไห้ทำไม
บ่ได้เป็นหยังดอก ข้อยบ่ได้ไห้ ฝุ่นมันแค่เข้าตาซื่อ
ไม่เนียนเลยนะลูกหมู
ๆแล้วไผล่ะที่มันไปร้านเพชรมื้อนี้
ลูกสาวท่านประธาน
เพิ่นทั้งสวย เพิ่นทั้งรวย แล้วคุณมักเพิ่นบ่ล่ะ
อืมก็โอเคอยู่นะ เอ๊ะ แล้วข้าวพี่เหรอลูกหมูไม่มีเหรอ
บ่มี กินเป็นอยู่สันติอาหารอีสานเนี่ย คิดว่ากินเป็นแต่พวกพิซซ่าสปาเกตตีซุ่มนี่
โธ่ลูกหมูเอ้ย ที่พี่แต่งงานกับเธอเพราะพี่รักในความเป็นเธอต่อให้ผู้หญิงมากองรวมกันทั้งโลกพี่ก็ไม่สนใจใครนอกจากเธอ
เละหาว่ะ
พี่รักเธอนะลูกหมู เออคุณเฟิร์นครับ รบกวนช่วยเลือกแหวนเพชรให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ทำไมเหรอคะ
เออคือผมอยากซื้อไปให้แฟนผม แต่ผมไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาชอบกันแบบไหน
ได้สิคะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอดูวงนี้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหยิบให้นะคะ นี่นะคะ
ถ้าเป็นเฟิร์น เฟิร์นจะเลือกวงนี้ค่ะ
ข่อยก็ฮักคุณเด้อ ข่อยสัญญาเด้อว่าข่อยสิฮักแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณตลอดไปเลย
พี่ก็สัญญา ว่าจะรักลูกหมูคนเดียวและตลอดไป
ลุง กวาดอะไรของลุงเนี่ย ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ก็เพราะว่าลุงตาต่ำอย่างนี้ไง หัดมองสูงๆซะบ้างนะ จะได้ไม่ต้องมาเป็นคนกวาดขยะ ไม่งั้นนะ เดี๋ยวจะไม่มีอนาคตเหมือนลุงกวาดขยะหน้าร้านนู่น เห็นไหมโฟม
จะร่วงอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้
ลุง กวาดอะไรของลุงเนี่ย ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ขอโทษจริงๆหนู พอดีลุงกวาดมองแต่ข้างล่างไม่ทันได้เห็น
ก็เพราะว่าลุงตาต่ำอย่างนี้ไง หัดมองสูงๆซะบ้างนะ จะได้ไม่ต้องมาเป็นคนกวาดขยะ
ขอโทษครับ
คุณแม่คะ คุณลุงเขาอาจไม่ได้ตั้งใจจริงๆก็ได้ เราไปกันดีกว่าค่ะ หนูหิวแล้ว นะคะคุณแม่ ก็ได้จ้ะลูก ไป เปิดรองเท้าฉัน
คนสมัยนี้นิดๆหน่อยๆ เออาก็ใจร้อน แล้วจะสอนลูกได้ยังไง
ไปลูก อืม ร้านสวยจังเลย
ยินดีต้อนรับค่ะ อ้าวออม ลมอะไรหอบเธอมาเนี่ย
ก็ลองคิดถึงเพื่อนไงเฟิร์น เห็นว่าเธอเปิดร้านใหม่ ฉันก็เลยรีบมาอุดหนุน ร้านสวยดีนะ
ขอบใจนะออม
สวัสดีนะเฟิร์นสิลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ นี่ลูกเธอเหรอออม
ใช่ นี่โฟมลูกฉันเอง สวยเหมือนแม่ไหม
สวยจ้า มามามานั่งก่อนเร็ว
ไปลูก
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะออม
ใช่ เออ ได้ข่าวว่าเธอก็มีลูกเหมือนกันนี่ โตหรือยังล่ะ
ก็เท่าๆกับโฟมแหละ
คุณแม่คะ เตรียมของในครัวเสร็จแล้วค่ะ
นั่นไงมาพอดีเลย น้องดาวสวัสดีนะออมสิลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า โตเป็นสาวแล้วนะเนี่ยสาวน้อย
น้องดาวไปเอาเมนูมาให้น้องออมสิลูก
ค่ะคุณแม่ ทานอะไรดีลูกโฟม
อืมข้าวผัดก็ได้ค่ะคุณแม่
ฮะ ข้าวผัดอย่างเดียวเหรอลูก
ค่ะหนูคิดไม่ออกอะค่ะ
เฟิร์น ร้านเธอมีอย่างอื่นอีกไหม
ก็มีของหวานแล้วก็เครื่องดื่ม เธอเอาอะไรล่ะ นี่ไงเมนูมาพอดีเลยดูก่อนสิ
ขอบใจจ้ะน้องดาว กินอะไรดีลูก นี่ไหมโห มีแยมโรของโปรดลูกด้วย เอาไหม
เอาค่ะ
เค้กช็อกโกแลตด้วย เอาไหมลูก
เอาค่ะ
โอเคจ้ะ แล้วเครื่องดื่มล่ะเอาอะไรดีลูก
หนูเอาชาเย็นค่ะคุณแม่
เออเฟิร์น ร้านเธอนี่ราคาไม่แพงเลยเนาะ
ใช่ ฉันแค่อยากให้ทุกคนมากินที่ร้านฉันได้ ฉันไม่ได้หวังกำไรอะไรมากมายหรอก
ว่าแต่มีราคาเพื่อนป่ะ แบบพิเศษกว่าลูกค้าคนอื่นที่เขามากินร้านเธออ่ะ
เออ มีสิ เธอสั่งได้เลยนะ เดี๋ยวฉันลดให้พิเศษ
หุยจริงเหรอเฟิร์น ขอบใจนะ
คุณแม่จะดีเหรอคะ
นั่งเฉยๆไปเพื่อนแม่เขาอุตส่าห์ลดให้
คุณแม่คะ แต่ร้านเราก็ขายถูกแล้วนี่คะ
เอานาลูก นานๆเพื่อนแม่เขาจะมาที ไม่เป็นไร หนูไปเตรียมของในครัวนะ
ค่ะ
งั้นฉันเอาข้าวผัดหมูหนึ่งกะเพราหมูสับหนึ่ง เค้กช็อกโกแลตพรีเมียม แล้วก็แยมโร ส่วนเครื่องดื่มฉันเอาอเมริกาโน่นะ ส่วนลูกฉันเอาชาไทย เอาอะไรอีกไหมลูก
ยังค่ะคุณแม่
จ้ะ
ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันไปเตรียมอาหารมาให้
ได้จ้ะ เออเฟิร์น เดี๋ยวมานั่งด้วยกันนะ ฉันน่ะมีเรื่องอยากจะเมาท์มอยเต็มไปหมดเลย
ได้เลยออม
พาน้องดาวมาด้วยนะ
จ้า
หืม ร้านสวยนะลูก
ใช่ค่ะคุณแม่
มาเซลฟี่กัน อุ๊ยผมยุ่งนะเนี่ยเดี๋ยวแม่จัดให้ลูก
หืม
อร่อยอ่ะ ของลูกอร่อยไหมโฟม
อร่อยค่ะคุณแม่
อาหารก็อร่อย ร้านก็ตกแต่งหรูดูดี ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเด็กกระโปโลจนจนสมัยเรียน จะมาเป็นเจ้าของร้านอาหารหรูๆแบบนี้
คนเราถ้าไม่หยุดพัฒนาก็มีโอกาสได้ทั้งนั้นแหละออม
ฉันก็คิดเหมือนกันว่าจะให้ลูกฉันอะเรียนสูงๆยันปริญญาเอกไปเลย
โหคุณแม่ เรียนแค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วค่ะ
โฟม
หนูหมายถึงรีบเรียนจบจะได้รีบมาช่วยคุณแม่ทำงานเลยคะ ไม่ได้โฟม สมัยเนี้ย ยิ่งเรียนสูงๆยิ่งมีอนาคต
ใช่ไหมเฟิร์น
อืม ก็ใช่แหละ
แล้วเธอล่ะเฟิร์น จะส่งให้น้องดาวเรียนสูงๆไหม ให้ไปเรียนเป็นเพื่อนน้องโฟมเลยสิ จะได้ไม่เหงา
อ๋อ ของฉันน่ะ ฉันแล้วแต่น้องดาว ฉันไม่อยากบังคับลูกมากให้เขาตัดสินใจเอาเอง
อ๋อ แล้วหนูอยากเรียนอะไรล่ะลูก
หนูอยากเรียนศิลปะค่ะ หนูชอบวาดรูป
ฮะ วาดรูปเนี่ยนะ จะเอาไปทำอะไรกินได้ ไปเรียนหมอเรียนพยาบาลดีกว่าไหม เอาไหม เดี๋ยวน้าฝากให้ น้ามีญาติเป็นหมอเป็นพยาบาล ฝากได้สบาย
ไม่เป็นไรออม ขอบใจมาก
ขอบคุณค่ะนะออม
จ้ะ นาว่านะ เอาเวลาวาดรูปไปตั้งใจเรียนดีกว่าไหมน้องดาว ดูอย่างโฟมสิ ได้รางวัลเรียนดีทุกปีเลย แล้วน้องดาวล่ะ เคยได้รางวัลอะไรบ้างไหม
ออม พอแค่นี้เถอะ มันเป็นสิ่งที่น้องดาวชอบ ปล่อยให้เขาตัดสินใจเอง
อืม นาก็แค่อยากจะเตือนไว้ เป็นเด็กเป็นเล็กต้องเรียนสูงสูง อย่าขี้เกียจ จะได้มีอนาคต ไม่งั้นนะ เดี๋ยวจะไม่มีอนาคตเหมือนลุงกวาดขยะหน้าร้านนู่น เห็นไหมโฟม สกปรกก็สกปรก ไม่มีอันจะกิน อี กินต่อเลยลูกโฟม
นี่น้องดาว ฟังนะลูก
คะคุณแม่
มันจะมีคนบางประเภทที่ตัดสินคนจากภายนอกว่าเขาเรียนน้อย ขี้เกียจ เขาจะมาเป็นแบบนั้นแบบนี้ บางทีเขาอาจจะมีมากกว่าคนพวกนั้นก็ได้ เราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินเขานะลูก
ค่ะคุณแม่
เอ๊ะเฟิร์น เธอว่าฉันเหรอ
เปล่านี่ออม ฉันแค่สอนลูกฉัน ฉันทนให้เธอเอาความคิดลบๆมาใส่หัวลูกฉันไม่ได้หรอก
เฟิร์น ฉันหวังดีนะ แต่ก็นะ พวกเธอคงเข้าไม่ถึง ที่บอกเพราะไม่อยากให้ลูกของเธอตกระกำลำบากเหมือนลุงคนนั้น
คุณแม่
หรอ ขอบใจนะออมที่หวังดี แต่ลุงที่เธอดูถูก คือพ่อของฉันเอง เจ้าของร้านนี้
พ่อเหรอ
ร้านฝนตกน้ำขัง พ่อฉันก็เลยไปช่วยกวาดเพื่อให้ลูกค้าเดินได้สะดวกขึ้น แล้วเขาก็มีกินมีใช้ ไม่มาขอส่วนลดราคาเพื่อนแบบเธอหรอก เชิญออกไปจากร้านฉัน มื้อนี้ถือว่าฉันซื้อเพื่อนกินอย่างเธอละกัน
เฟิร์น
คุณแม่พอเถอะค่ะ หนูอายหมดแล้ว กลับเถอะค่ะ คุณแม่
เอาลูก รอแม่ด้วย
คุณแม่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น